ตัวผอมยังวะ
ระวังนะพี่ อยู่ปะ
เออหาหาไปนู่นละโอ้โห เร็วเหลือเกิน
โอ้ยยาวแท้
ยาวมากพี่ยาวอย่างนั้น
ยาวเนาะ ครับสี่ห้าเมตรอะ
อือหือ
มันเหมือน
ง่ายเหลือเกินห้าเมตรได้ไหม
ไม่ถึงนะครับ
ไม่ถึง
มันผอม
สองเมตรห้า
มันเหมือนไปโดนอะไรมาผอม
ลอกคราบหรือเปล่า
ไม่ใช่ว่าไม่หรอกครับ
อืม ตัวยาวมากเลย
เร่งขึ้น
ยาวมาก เดี๋ยวพี่ระวังนะ
ผมเดินออกมาตกใจเลย ผมจะมาดูว่าไฟ
เชื่อครับ
ไฟของบ้านมันติดหรือเปล่า
ไม่ได้ทำอะไรเอาไปปล่อย
เอาไปปล่อยครับ
อ่า
ไปอยู่ในแหล่งที่